ขอน้อมกราบ คติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ และสวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ NokBan Channel วันนี้ขอนำเสนอธรรมะในหัวข้อ บ้านทุกบ้านมีเทวดา ตายายบอกไว้ ให้บูชาให้ดีแล้วจะรวย ท่านผู้ฟังคะ คนเราทุกคนมีเทวดาอยู่ทุกคนอยู่แล้ว จะเป็นเทวดาชั้นดีหรือชั้นเลว ก็อยู่ที่ความดีความชั่วของแต่ละคน ทุกๆคนจะมีเทวดาประจำตัวด้วยกันทุกคน ไม่ใช่องค์หรือองค์ใน โดยปกติแล้วเมื่อเราเป็นมนุษย์ เป็นคนที่มีทาน มีศีล มีสมาธิและมีธรรม เมื่อตายจากการเป็นมนุษย์ในชาตินี้ไป ก็จะไปเกิดบนสวรรค์ จะไปอยู่ที่ชั้นไหนนั้น ก็อยู่ที่ว่าบุญบารมีที่สร้างตอนเป็นมนุษย์มีมากเท่าไหร่ และไปสมพงกับพ่อแม่ที่อยู่บนสวรรค์คู่ไหน ด้วยเทวดาก็มีรัก มีโลภ มีโกรธ มีหลง มีกิเลสตัณหา มีอะไรอีกมากมายหลายๆอย่างที่คล้ายกับมนุษย์เหมือนกัน เพียงแต่เขาไม่มีรูปร่าง ไม่มีกายเนื้อ หรือมีตัวตนเหมือนกับเรานั่นเองค่ะ เขามีแต่กายทิพย์ และทุกอย่างก็เป็นทิพย์ไปทั้งหมด อยากได้อะไรก็นึกคิดเอา ก็จะได้อย่างที่คิด สมความปรารถนาทุกประการ ไปเกิดเป็นเทวดาหรือนางฟ้า ก็จะมีแต่ความสุข ความเกษมสำราญแต่เพียงอย่างเดียว เทวดาจะทุกข์ก็ตอนที่บุญหมด และพอบุญหมดก็ต้องไปเกิดใหม่ พอรู้ว่าไปเกิดใหม่แล้วจะไม่ได้มาเกิดเป็นมนุษย์อีก ก็จะทุกข์หนัก การมาเกิดเป็นมนุษย์ของเทวดานั้นมีหลายสาเหตุ เช่นทำผิดกฎของสวรรค์ หมดบุญ สุดท้ายนี้พิเศษหน่อย ไม่หมดบุญ และก็ไม่ได้ทำผิดกฎสวรรค์ แต่มาเกิดเพราะหน้าที่ที่รับจากเบื้องบน แต่ละคนจะไม่เหมือนกันค่ะ คนเหล่านี้จะมีอะไรพิเศษกว่ามนุษย์โดยทั่วไป พวกนี้พอเกิดมาแล้วก็จะหลงตัวเอง ว่าตัวเองเก่ง ตัวเองเลิศ ไม่ฟังความคิดเห็นของใคร มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูง มีสัมผัสที่6 เข้าถึงสิ่งลี้ลับได้ ทีนี้ไม่ว่าเราจะหมดบุญทำผิดกฎสวรรค์ หรือถูกส่งมาทำหน้าที่อะไรก็ตามค่ะ เราจะมาเกิดกับพ่อแม่คู่ใหม่อย่างโลกมนุษย์ พ่อแม่พี่น้องของเราบนสวรรค์ องค์ใดองค์หนึ่ง ก็จะลงมาพร้อมกับดวงจิตของเรา เพื่อที่จะคอยดูแลช่วยเหลือเรา ป้องกันไม่ให้มารพาไปทำชั่ว เดี๋ยวจะกลับสวรรค์ไม่ได้ ถ้าหากเราเกิดมาแล้วทำแต่ความไม่ดี จิตที่เป็นอกุศลของเราส่งผล ทำให้มารมีพลังมากกว่าเทวดาประจำตัวของเรา ท่านก็จะเข้าใกล้และช่วยเหลือเราไม่ได้เต็มที่ค่ะ แต่ถ้าจิตที่เป็นกุศลของเรา ส่งผล เทวดาประจำตัวของเราจะมีพลังมาก มารก็เข้าใกล้ตัวเราไม่ได้ เมื่อใกล้เข้าตัวเราไม่ได้ มารก็จะมาขวางและทำอะไรเราไม่ได้เช่นกันค่ะ ในที่นี้เราทำอะไรก็จะสำเร็จไปทุกอย่าง เรารู้แล้วหรือยังว่าเทวดาประจำตัวของเราคือใคร พระนามว่าอะไร เกี่ยวข้องกับเราอย่างไร มาติดตามรับฟังค่ะ ภูมิชั้นต่างๆของเทพเทวดา นับจากมนุษย์ขึ้นไป จะเป็นเทพเทวดา6ชั้น ชั้นที่1เรียกว่าชั้นจาตุมหาราชิกา ชั้นที่2เรียกว่าชั้นตาวติงสาหรือดาวดึงส์ ชั้นที่3เรียกว่าชั้นมายา ชั้นที่4เรียกว่าชั้นดุสิต ชั้นที่5เรียกว่านิมานรดี ชั้นที่6เรียกว่าชั้นปรนิมิสวัตตี สวรรค์ชั้นเทวดาจะมีแค่6ชั้นเท่านั้น สูงจากชั้นของเทวดาขึ้นไปอีก16ชั้น จะเป็นของรูปพรหม สูงจากชั้นของรูปพรหมขึ้นไปอีก4ชั้น จะเป็นชั้นของอรูปพรหม ถ้าหากตัวของเรามีปัญหาอะไร ให้จุดธูป16ดอกบอกเทวดาประจำตัว และเทวดาที่มาสร้างบารมี ให้ท่านช่วยเหลือ และเวลาเราไปทำบุญทำกุศลอะไร ก็บอกให้ท่านได้อนุโมทนาบุญกับเราด้วยทุกครั้งค่ะ แต่ถ้าหากเทวดาถูกอาจารย์ขมังเวทสะกด ท่านก็ช่วยอะไรเราไม่ได้เช่นกัน ฉะนั้นเวลาไปที่ไหนก็ให้ระวังตัวบ้าง ทั้งเทวดาและตัวเราด้วย ในส่วนของเทวดาที่มาสร้างบารมี ก็จะคล้ายกับเทวดาประจำตัวของเราค่ะ จะแตกต่างตรงที่ว่า เทพเทวดาเหล่านี้จะมีความเกี่ยวข้องกับเราสมัยยังเป็นมนุษย์มาแล้ว เช่น เราเคยเกิดเป็นข้าทาสบริวารของกษัตริย์พระองค์ใดพระองค์หนึ่ง พอเรามาเกิดในชาตินี้ ท่านก็จะตามมาช่วยเหลือและดูแลเรา ส่วนมากจะเรียกว่ามีองค์หรือองค์ใน บางคนมีความเกี่ยวข้องก่อนสมัยพระพุทธองค์เสียอีก ถ้าหากมีมารมาขวาง ท่านก็ช่วยเราไม่ได้อีกเช่นกัน เผลอๆ มารก็จะปลอมเป็นองค์ใน หรือตัวของท่านเสียเอง ตาเนื้อของมนุษย์มองไม่เห็น จึงคิดว่าสิ่งเหล่านี้ไม่มีจริง ทำให้เกิดความไม่เชื่อ พอไม่เชื่อบางคนก็ลบหลู่ ผลกรรมก็จะเกิดกับตัวของเขาเองค่ะ จะส่งผลก็ต่อเมื่อกรรมที่เป็นอกุศลในตัวของเขาส่งผล หรือว่าบุญของเขาหมดลงก่อนนั่นแหละ ทุกๆวันนี้จะต้องพูดด้วยเหตุผลและหลักฐานจึงจะยอมรับกัน แต่บางสิ่งบางอย่างในโลกนี้ก็หาหลักฐานและเหตุผลมาพิสูจน์ไม่ได้เหมือนกัน เพราะเป็นเรื่องของนาม เป็นเรื่องของจิตวิญญาณ การที่จะสัมผัสกับสิ่งเหล่านี้ได้ จิตจะต้องมีการฝึกจิตมาดีพอสมควร ทั้งในเรื่องของทานศีล สมาธิ และธรรม ฝึกจนได้ญาณ อย่าลืมนะคะว่า คนที่คอยช่วยเหลือเราก็คือเทวดาประจำตัวของเรา และเทพเทวดาที่มาสร้างบารมีร่วมกับเรา แต่ในที่นี้ต้องไม่มีมารมาแทรกอยู่ เขาถึงจะช่วยเหลือเราได้เต็มที่ วิธีขอขมาเทวดารักษาตัว เสริมให้เจริญรุ่งเรือง และแคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายทั้งหลายทั้งปวง ให้ตั้งนะโมสามจบแล้วว่า อิติสุขโต อรหังพุทโธ นะโมพุทธายะ ปฐวีคงคา พรหมเทวา อินทเทวา อังคเทวา อาคันตุกะเทวตา รุกขเทวาภาลี ชัยยะมังคลา อาจาริยัง อาจาริยเทวา มุนีสิทธิ มาตาปิตุโร อโรคะเยนะ สุเขนะจะขมามิหัง สาธุ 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 ด้วยอานุภาพของพระพุทธเจ้า ด้วยอานุภาพของพระธรรม ด้วยอานุภาพของพระสงฆ์ ด้วยอานุภาพของพระรัตนตรัยทั้งสามประการนี้ ขอจงดลบันดาลให้บุญที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมาแล้ว ตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาตินี้ ข้าพเจ้าขออุทิศบุญนี้ให้แก่เทวดาที่รักษาตัวของข้าพเจ้า ให้แก่เทวดาที่รักษาบ้านเรือนที่อยู่อาศัยของข้าพเจ้า ให้แก่เทวดาที่รักษากิจการการค้าขายของข้าพเจ้า ถ้าท่านตกทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ ถ้าท่านมีสุขขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป จงมีแต่ความสุขความเจริญ มีอาหารอันดี มีอาภรณ์อันเลิศ ขอให้ท่านจงมีภพภูมิที่สูงขึ้น และเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป เมื่อได้รับผลบุญของข้าพเจ้าแล้ว ขอจงให้ซึ่งอโหสิกรรมแก่ข้าพเจ้า และขอจงอนุโมทนาบุญกับข้าพเจ้า เมื่อท่านอนุโมทนาบุญกับข้าพเจ้าแล้ว ขอจงดลบันดาล ให้ข้าพเจ้ามีแต่ความสุขความเจริญ รุ่งเรือง และแคล้วคลาดปลอดภัย จากอันตรายทั้งหลาย จงมีความสำเร็จในหน้าที่การงาน การเงิน การติดต่อการค้าขาย ขอให้ชนะศัตรูหมู่มารทั้งหลาย ขอให้เป็นที่รักของมนุษย์ทั้งหลาย และขอให้ข้าพเจ้าจงมีแต่โชคลาภเสมอ และสำเร็จดังที่ปรารถนาโดยเร็วพลันเทอญ ท่านผู้ฟังคะ เมื่อได้ทำบุญใดๆแล้ว ก็อย่าลืมกรวดน้ำให้กับท่านเทวดาประจำตัว ด้วยบทกรวดน้ำที่ว่า ตั้งนะโมสามจบแล้วว่า อิทัง สัพพะเทวนังโหตุ สุขิตาโหนตุ สัพเพเทวา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลายทั้งปวง ที่รักษาตัวของข้าพเจ้า ขอให้ท่านจงมีความสุข หลังจากนั้นให้เริ่มเทน้ำลงบนพื้นดิน ข้าพเจ้าขอฝากน้ำนี้ไปกับพระแม่ธรณี พระแม่คงคา จงเป็นพยาน ขอบุญกุศลที่ข้าพเจ้า ให้บอกชื่อนามสกุล ที่ได้กระทำในวันนี้ ขอให้ข้าพเจ้าพ้นทุกข์ ไม่ว่าท่านจะอยู่ภพภูมิใดก็ตาม ขอให้ท่านมารับผลบุญนี้ อนุโมทนาบุญร่วมกับข้าพเจ้า และหากข้าพเจ้าทำผิดพลาดประการใด ขอให้ท่านอโหสิกรรมแก่ข้าพเจ้าด้วยเทอญ หลังจากนั้นก็ให้ขอพรตามที่อยากได้ค่ะ เช่น บอกเรื่องที่กำลังเผชิญปัญหาอยู่ในขณะนี้ และอยากแก้ปัญหาให้ผ่านพ้นไปได้ ขอแนะนำว่าหากมีเวลาพอ ขอให้นั่งสมาธิภาวนา อย่างน้อย 15 นาที หรือตามสะดวกค่ะ ให้ระลึกถึงท่าน ขอให้ท่านอนุโมทนาบุญที่ได้ทำร่วมกับเราค่ะ ซึ่งบุญในการภาวนาก็จะทำให้ท่านมีบารมียิ่งยิ่งขึ้นไป การขอขมาและกรวดน้ำให้กับเทวดาประจำตัว จะช่วยให้ชีวิตดีขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ และช่วยพลิกชะตาชีวิตได้ ขอให้ตั้งใจจริงในการปฏิบัติ ปฏิบัติทุกวันได้ยิ่งดีค่ะ เป็นผลดีกับชีวิต นอกจากการสวดมนต์แล้วก็ขอให้คิดดีทำดี พูดดี ประกอบสัมมาอาชีพ และดำรงอยู่ในศีลธรรมค่ะ และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆ ที่เราได้นำมาฝากทุกๆท่านในวันนี้ค่ะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ฝากท่านผู้ฟังทุกท่านร่วมแชร์เรื่องราวนี้เพื่อเป็นธรรมทาน การให้ธรรมะ ชนะการให้ทั้งปวง ขอบคุณและสวัสดีค่ะ NokBan Channel ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับฟัง และร่วมแชร์เรื่องราวนี้เพื่อเป็นธรรมทานค่ะ การให้ธรรมะ ชนะการให้ทั้งปวง ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข ไม่มีความทุกข์ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ